ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ สิบเก้า เดือนที่ แปด ในหัวข้อเรื่อง จงตระหนักรู้ถึงความจริง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม โรมบทที่ สิบ ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบ คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด โรมบทที่ สิบ ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบ พี่น้องคะ การตระหนักรู้และการป่าวประกาศความจริงเป็นการกระตุ้นพลังของมัน จงเชื่อความจริงและป่าวประกาศนั้น คือหนทางที่จะดำเนินในพระพรของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ยกตัวอย่างในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบสามกล่าวว่า ข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้ถึงท่านทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ หลายคนได้มีชีวิตอยู่และตายไปโดยไม่รู้ว่าพวกเขามีชีวิตนิรันดร์ พวกเขาเชื่อในพระเยซู แต่ไม่มีใครเคยเน้นย้ำกับพวกเขาว่าชีวิตนิรันดร์เป็นของพวกเขาในปัจจุบันนี้ พวกเขาไม่เคยตระหนักรู้ถึงความจริงนั้น ผลก็คือสิ่งนี้ไม่ได้ถูกเปิดใช้งานในชีวิตของพวกเขา นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันกำลังเน้นสิ่งนี้ให้แก่คุณในวันนี้ คุณต้องรู้สิ่งนี้ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบ กล่าวว่า แต่ถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายของท่านทั้งหลายต้องตายเพราะความบาป แต่พระวิญญาณก็ให้ชีวิต เนื่องจากความชอบธรรม จงเชื่อและกล่าวยืนยันเรื่องนี้กับตัวเองเสมอ พระวิญญาณของพระเจ้าที่คุณได้รับให้ชีวิตแก่ร่างกายของคุณ ดังนั้นร่างกายของคุณจึงได้รับการเติมพลัง กระตุ้นโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันนั้น พี่น้องคะ เมื่อคุณเปิดใช้งานความจริงเหล่านี้ โดยการกล่าวยืนยันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยชนิดใด ที่พยายามโจมตีร่างกายของคุณ หรือความทุกข์ยากแบบใดที่คุณเผชิญนั้น คุณก็จะสามารถต้านทานได้ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้านะคะ พระเยซูทรงสอนในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม ว่า คุณต้องพูดจึงจะมี และในฟิเลโมนบทที่ หนึ่ง ข้อที่ หก เน้นย้ำถึงการตระหนักรู้ถึงความจริงของพระเจ้า นั่นคือบุคคลที่คุณเป็น และมรดกของคุณในพระคริสต์ เป็นพื้นฐานชีวิตที่มีประสิทธิผลของพระสิริ และชัยชนะที่เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งกล่าวว่าการสื่อสารแห่งความเชื่อของคุณ จะเกิดผลโดยการยอมรับถึงสิ่งดีๆทุกอย่างที่คุณมีอยู่ในตัวคุณในพระเยซูคริสต์ สรรเสริญพระเจ้า ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระคำของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน เพราะว่าฉันบังเกิดจากพระคำ ฉันเป็นผู้ชนะในพระเยซูคริสต์ ฉันมีอำนาจเหนือสถานการณ์ ฉันทำให้โลกเชื่อง และปกครองโลกผ่านทางการเป่าประกาศ ด้วยความเชื่อของฉัน ฉันก้าวหน้าตลอดไป เกิดผลและมีประสิทธิผล ในการเดินกับพระเจ้า และการรับใช้ในสวนองุ่นของพระองค์ ชีวิตของฉันเป็นคำพยานถึงพระคุณของพระเจ้า ฮาเลลูยา พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยแก่เราว่า เมื่อเราตระหนักรู้และกล่าวยืนยันความจริงตามพระคำของพระเจ้าทุกวัน ชีวิตของเราก็จะมีพลังแห่งอำนาจ และสิทธิพิเศษที่มาจากพระเจ้า ชีวิตของเราจะเป็นเหมือนอย่างที่พระคำของพระเจ้าของพระองค์ ที่เราประกาศทุกๆวันว่าเราเป็นอย่างไรในพระคริสต์ การสำแดงความมั่นคง การสำแดงความบริบูรณ์ของพระองค์นั้น จะมีอยู่ในชีวิตของเราในทุกๆวัน พี่น้องคะ และนี่คือความจริงนะคะว่า เมื่อเราพูดด้วยความจริง เมื่อเราประกาศด้วยความจริงตามพระวจนะของพระเจ้า เราก็กำลังยืนยันว่าเราเป็นอย่างนั้นในพระเยซูคริสต์เจ้า อย่าให้ความรู้สึกที่หลอกลวง ตาที่เรามองเห็น บอกว่าเราเป็นยังไงที่ไม่ใช่ในทางของพระเจ้า แต่ให้เราที่จะกล่าวปฏิเสธในสิทธิอำนาจในพระเยซูคริสต์เจ้า และพูดว่าเราเป็นคนมีชัยชนะในพระเยซูคริสต์เจ้าในทุกๆวันอย่างไร ขอจงยืนหยัดอย่างที่พระเจ้าทรงเป็นชัยชนะในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์